การอยู่นะตอนนี้นะ นี่เนาะ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคน มื้อนี้สมีกับสิพาทุกคนมาเฮ็ดเวะอยู่เฮือนน้าสาวขาวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพาเดี๋ยวไปหาตัดตองไปหาผักทุกคน เพราะว่าอันมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเฮ็ดบุญแจกหญ้าแล้วก็มื้อนี้ก็สิไปหาใบตอง หาผักแล้วก็ตอนแรกก็ไปหาตักน้ำมาไว้นะทุกคนเนาะ มื้ออื่นเพิ่นกะเกม ห่อข้าวต้มข้าวนมไปแบบว่าเตรียมเครื่องเฮ็ดบุญนะนะทุกคนนะ เป็นแนวเลิกก็ไปติดตามรับชมรับเบิ่งพร้อมเดียวเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็แม่นอยู่เฮือนน้าสาวเนาะ เดี๋ยวก็สิไปกับ อ่าน้องสาวมื้อนี้สาวบุญมา อ่าชอบถามบ่อนเอาใบตอง มาบ้านนาเล่า
สาวก็ไม่อยู่ป้าก็ไม่อยู่ ได้เหมือนก็เอิ้นเด้อ นี่นะฮะไม่ได้ไม่ ได้บ่ละสงกรานต์
อ้อ <laughs>
มันมีพี่ไหนก็ตัดไป นำมาเฮ้ยตัดเฮ้ยว่าเฮ้ยของหาเขา เอาอยู่บ้านบ่นอนตะหน้าบ่กระโดน ป้าเออไปเอาผักเกษียณที่ตะหน้าพวก
ตอนนี้เราก็ ถือกระสอบกับมีดไปหาตัดตองกล้วยเนาะทุกคน มื้อแลงเพิ่นก็สิ กะเก็บเครื่องจัดงานอยู่เฮือนบริเวณนี้อะนะ
หืม
ไปเสื้อหำไปเสื้อ หืม ไปนำดูบ่
ไปเลาะกันน่ะ
แม่งกระแดงแล้วกะ <laughs> ตาดีเห็นบ่เห็นเฮ็ดเนาะ <laughs> มันจนห้าวละ
เนาะนี่ จะไป มาป้าก็ยังตัดไม่ ค่ะหน้าตรง ป้า
มีถือเสียมถืออันเหลือมาเลยเนาะ
เด้อ ตั้งแต่ยังมีท่านทอดเมื่องานกับม้อยพอเถอะ ฮะก็ขอไปมา
เอามา
หาตักลำมันก็
ตัดเนาะ มาเอาใบตองอยู่สวนมันเนี่ยเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซ้อยกัน
ตรงงาม ปลากล้วย
เห็นแต่เอาแค่อ่ำฮะ เรื่องตีมัน ไม่คาด
ตัดใบตองลงมากระจีบ ตัดจีบเนาะ ตองกระตองคาดลาย <laughs> ล่ม
ผัดอุ่นเท เมื่อกันได้ตาอีโอ้ยขี้ค้าง เอาซีซี มันชมได้ ติดที่กระโชกก่อนได้ อันเท่าอันครับ คาด
<laughs>
นี่แหละเฮาหอมเดียว อื่น
อืม
เอาค่าควาย
เฮาก็มาเอา มาเอาใบตองอยู่จุดที่สองเฮือนป้าเนาะ <laughs> มาเอาอย่างนี้แม่นตะไว้ตะแดดไว้ ให้มันยุบก่อนแล้วยังมาซอยเอาเนาะ
ตะหน่อยต้น
เออเออ ใบตองก็จะไปงามๆอยู่เลย นี่ตอนสองโมงตอนนี้แดดก็ยังกะแดดก็ยังฮ้อน เฮือนเอ้ยสิเดิน เพิ่นกับปลูกกล้วยเรียบแคมเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวตะใบตองก่อนทุกคน ตะใบตองแล้วกะ ไปต่อทุกบัดนี้เฮากะ สิไปเอาผักเกษตรอยู่หนอง หน้าน้าสาว อันนี้กับเพิ่นหากะมาแต่เมื่อมาซื้อเครื่องบุญบ่ซื้อเพียง <laughs> ได้เพียงเฮ้ย
ได้ไปแล้ว เฮ้ยเลย
<laughs> นั่น น้ากับน้าสาวหากะมาแต่เมืองนะทุกคน ซื้อเครื่องมาเพิ่ม พี่เรือทำนี่นะเล่าบ่
ส่งของก่อน
กำลังการอยู่นะตอนนี้นะ
น่ะไม่ได้ชัดไม่ได้ช้อนเลยโอ้ย
<laughs> ออกมาท้องหน้า ยามนี้ก็อากาศดีนะ เขาปล่อยงูปล่อยควายละ เดี๋ยวเขาเลี้ยวน้ำละ โยเขาพูดอยู่กะ ว้ายโง่น้อยเมียลูกโง่ลูกโง่ไม่ลูกเดยนะลูกมันกะ
ทำหวานเมื่อวาน เนาะ
พวกจะขึ้นมาคำชม
อืมมะขามหวาน
แต่ว่าพักน้อยคือมาคำหวานอยู่ได้เนาะ
บ่ได้ชมมา
นี่มาหอดหนองแล้ว หนองก็กว้างตึบอยู่เนาะ ผักกระเฉดกับป้าหนึ่งป้าใหญ่ๆเลย ยอดมันนี่ น้ำเลิกบ่นี่คันมีเลิกจะใหญ่ลงนะ
ตามมาเนี่ยขามันลุกบ่ นี่บ่เคย บ่เคยมิดมาแบบนี้นะ
น้ำเลิกว่ะ
นี่ ปล่อยแต่ปีแล้วนี่
มีได้ลายเพราะเดี๋ยวยอดพักนี่เบิกการละ
เด็ดเอาเด็ดเอาโลดมือชอมแต่เฮอเชฮัน
นี่นะมันลงไม่ได้มันค้างอยู่ป่าอยู่อยู่นั้นเกษียณนะดองขึ้น
เอาแล้วล่ะ
เอามาปิ้งเลย
เอาปิ้งนั่นเลยนะ แต่ถ้าอยู่พุ่นบ่
มาลงมื้อนั้นน่ะ ป่าคอป่าคิงป่าดุ
มาเต็งเต็งไม่เอาใช่ไหม
อืม
แต่ลงไม่ได้
พอซื้อมันก็มีเยอะเลยนะเถอะ
<laughs>
พอซื้อเนี่ยพังซื้อแต่
มันซื้อคนอื่นไปเยอะ
โอเคได้ละ กดปุ่มเทิงนั่นละกะเอาเฮา นั่น
โอ้ปลากระลาย
โอ้ปลาไปที่เฮอบ่นี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาผักเกษียณ
<laughs> ปลาลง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 
เบิ่งในผู้ลงกับเพลงเอิกละ อืม
ยืนไม้เกาะนะเฮ้ยมาเกาะแล้วเขาก็ยืนเอาอยู่ตอนกะเอาเทิงนี่ลงมาขึ้นลึก
ในนั้นเว้ย
เอามาแถวเอามาไม้เกาะนะ
นี่นะอันนั้นกะเจ้าของมัน เจ้าของหน้าเจ้าของพาย อันนี้ก็ลงไม่ได้ง่อยเทิงเพิ่น
ยอดใหญ่มันมันสีเอาเนาะ กินกับตำคักกันนั่นเลยเนาะ
อืม
ตำมะฮุ่ง
ยำกรอบกรอบ มันจะคือมะกันทิน
อืม
กินลูกแกงหน่อไม้ก็เทศกัน
โอ้ ลอง ระวังตกน้ำนะ
น้ำน้ำน้ำนะพอดี
กับปลากระเทียมตกน้ำ
น้ำนะพอดีเพียงคอแล้วบ่
ลุกลงลุกลงน้ำแล้วกัน
พอดีเราก็ขี่อันเคอพระเกษตรนี่
เอามาแม่ยาวไหม
อืม
ขี่ข้อพระเกษตรนี่เลย
มันเข้มมันอันนี้กลางเคิงมันอย่าลองมันก็
เออเลิก
ป่าลายเลย
อืม
ป่าน้อยเด้
เบิ่งทุ่งนี่แต่ละเลิกน้องนี่นะ
เนาะแล้วล่ะ
ตึกจิลุงเนี่ยเนาะ ป่าน้อยนี่
เลยลงเลยลงเลยไหมนี่
เองอะไม่ตื้อจ้ะเธอ
บอกปลาเนี่ยเพิ่มยังว่ากินที่เพิ่มไปนี่นะ
กินอยู่เขาเขาตื้อเก่งเก่งไม่ตื้อ มื้อนั้น ถือธงเอามาแล้วกัน
หยดงามงามหยดโจะโจะ บ่เห็นที่เนี่ย
เออบงนะ
บางเนาะอันนี้
สาธุ อืมเนาะ ช้อนปลาเป็นแต่ได้นะนี่ ห่านก็มี เฮาลงเอาพักก็ได้หลายเติมเนาะทุกคนเนาะบัดนี้เฮาก็สิพาเดี๋ยวมื้อแล้วนะ